สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของขวัญ ขวัญอาศัยอยู่ในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ในช่วงที่คลอดลูกสาวคนแรก ขวัญก็อยู่ในช่วงที่ตระเวนสอบเข้าทำงาน ตามหน่วยงานข้าราชการต่างๆที่เปิดสอบ แต่ระหว่างนั้นเธอก็ได้ทำงานเป็นลูกจ้างโรงพยาบาลแถวบ้านไปด้วย มีอยู่วันหนึ่ง ขวัญได้เดินทางเพื่อที่จะไปสอบสนามสอบแห่งหนึ่ง ในจังหวัดที่ไม่ไกลมากจากบ้านของเธอ ขวัญเดินทางไปด้วยกันทั้งหมดสี่คน มีขวัญ สามี และก็น้องชายอีกสองคน การสอบก็ผ่านพ้นไป จนถึงเวลาที่จะเดินทางกลับ พี่ที่ทำงานขวัญซึ่งบ้านแกอยู่แถวนั้น ชื่อว่าพี่ศักดิ์ เขาได้โทรมาหา และชวนขวัญและน้องๆให้แวะไปทานข้าวกันก่อน ขวัญก็ตกลงแวะมาหาพี่ศักดิ์ที่บ้าน โดยพี่ศักดิ์ได้พาพวกขวัญแวะไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ที่ริมแม่น้ำ มีลักษณะเป็นแพยื่นลงไปในน้ำ และบรรยากาศก็ดีมากๆ และทั้งหมดก็ทานข้าวกันไปคุยกันไปอย่างสนุกสนาน มีอยู่ช่วงหนึ่ง ขวัญได้หย่อนเท้าลงไปตีเล่นในน้ำ สามีขวัญก็บอกว่า อย่าทำ อย่าเล่น นี่มันเย็นมากแล้ว มันไม่ดี ขวัญก็เถียงว่า จะเป็นไรไปแค่ตีน้ำเล่น ไม่ได้ลงไปสักหน่อย และขวัญก็หัวเราะนึกขำกับความคิดมากของสามี จนถึงเวลากลับบรรยากาศวังเวงมาก และน้องชายของขวัญก็เป็นคนที่ขับรถเร็วมาก น้องได้ขับแซงรถปิกอัพคันหนึ่ง ปรากฏว่ามีรถบัสวิ่งสวนมาเกือบเกิดอุบัติเหตุ ดีที่น้องมีสติหักหลบทัน ทุกคนก็ตกใจกันมาก พอถึงบ้าน ขวัญก็ยังไม่ได้อาบน้ำ และด้วยความเหนื่อย จึงได้เข้าไปนอนเล่นข้างๆลูกหน้าทีวี ภายในห้องโถงของบ้าน ลักษณะห้องโถงจะโล่งๆ มีแค่ชุดรับแขกชุดหนึ่งกับตู้โชว์อยู่มุมบ้าน ซึ่งภายในตู้โชว์จะมีพระพุทธรูป มีรูปภาพของหลวงปู่ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์หลายรูป ในขณะที่ขวัญนอนอยู่ ในฝันนั้นซึ่งมันเหมือนจริงมาก ทั้งเสื้อผ้าในฝันก็เป็นชุดที่เธอใส่อยู่จริงๆ ในฝันเหมือนกับว่าเธอนอนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมือนจริงทุกอย่าง มันมีภาพผุดขึ้นมาในหัว เป็นผู้หญิงคนหนึ่งยังวัยรุ่นอยู่ เหมือนเป็นงานศพของผู้หญิงคนนี้ และผู้หญิงคนนี้ก็เฮี้ยนมาก มาหลอกคนในบ้านจนอยู่กันไม่ได้ และภาพนั้นก็ตัดไป ต่อมาขวัญก็ฝันอีกว่า เห็นเป็นภาพผู้หญิงตัวเปียกๆใส่ชุดดำผมยาว ในฝันเธอรู้ทันทีเลยว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกับในภาพงานศพที่เธอเห็น มายืนตัวเปียก ผมยาว ก้มหน้าอยู่หน้าประตูบ้านของขวัญ ในฝัน ขวัญลุกขึ้นยืนแล้วไล่ผู้หญิงคนนั้นไป แต่ไล่ยังไงผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ไป จากความกลัวกลายเป็นความโกรธ เธอลุกเดินไปเปิดประตูและไปลากแขนผู้หญิงคนนั้นเข้ามาในบ้านพร้อมกับพูดว่า มึงอยากเข้ามานักใช่ไหมมึงก็เข้ามาสิ พอเปิดประตูลากผู้หญิงคนนั้นเข้ามาปุ๊บ ก้าวแรกที่เขาเหยียบเข้ามาในบ้าน มันมีแสงสว่างสีขาวพุ่งมาจากในตู้โชว์ในบ้าน พุ่งตรงมาหาผู้หญิงคนนั้น แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ร้องกรี๊ดเสียงดังออกมา ขวัญก็สะดุ้งตื่นขึ้นทันที เหงื่อซึมเต็มตัว และกลัวจนตัวสั่น ตอนเช้าขวัญจึงตัดสินใจเล่าให้แฟนฟัง เพราะมันเป็นฝันที่เหมือนจริงมาก ตกกลางคืนขวัญก็นอนตามปกติและฝันเหมือนเดิมอีกครั้ง ในฝันนั้นมันเป็นภาพที่ขวัญนั่งเอาขาหย่อนลงไปตีในน้ำ และมีผู้หญิงคนหนึ่งเกาะที่ขาของขวัญแล้วตามขวัญกลับบ้านและภาพก็ตัดไปและเธอก็ไม่ฝันอะไรอีกจนถึงเช้า พอมาถึงที่ทำงานขวัญก็เล่าเหตุการณ์นี้ทุกอย่างให้พี่ศักดิ์ฟัง แต่ก่อนที่จะเล่าขวัญได้ถามพี่ศักดิ์ว่า ตรงที่ไปนั่งทานข้าวกันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า พี่ศักดิ์ก็ได้บอกว่า มีน้องผู้หญิงนักศึกษาเพิ่งจมน้ำตายเมื่อเดือนก่อน ขวัญเลยเล่าทุกอย่างให้พี่ศักดิ์ฟัง แล้วก็ได้ตัดสินใจไปทำบุญกันในวันนั้น และขวัญก็ไม่เคยฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกเลย ถ้าใครชอบเรื่องผีความเชื่อสิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ